สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้สิมาเว้าถึงเรื่องเกิดอะไรขึ้นครับ เกี่ยวกับข้อความนะครับ ทำไมมีข้อความแบบนี้ขึ้นในหลายๆ ช่องนะครับ ของในเครือลำเพลิน Official นะครับ หลายๆ ช่องนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกช่องนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกช่อง ผมสิอ่านให้ฟังครับพี่น้องครับ มีช่องใดแน่ หรืออาจสิมีเพิ่มเติมขึ้นมาบ่หรือเปล่า อันนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่าผมก็จดไว้ตั้งแต่ก่อนสิมาเว้าแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ผมก็ไปเบิ่ง เอ๊ะ ทีแรกอะ ผมเลื่อนนะครับ ผมเลื่อนเบิ่งฟีดเฟซบุ๊กเนาะ นะ ประมาณจักหลังเที่ยงคืนนี่ผมก็เลื่อนเบิ่งฟีดเฟซบุ๊ก เพราะว่าก่อนเนี่ยนี่ ก็คือถ้าส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิออกช่วงฉากลำนะครับ ก็สิมีบางมื้อเนาะ เสี่ยนนท์ลาวก็ได้ลงฉากน้องอุ๋งอิ๋งช่วงลำนะครับ บางมื้อแล้วก็บ่ได้ลงนะ ก็เนื่องด้วยภารกิจต่างๆ นะครับ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนะครับ พี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับ หลังเที่ยงคืนเนี่ย หลังจากเบิ่งคลิปต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนาะ ผมก็เห็น บังเอิญเห็น ทีแรกเห็นช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ ช่องพระเอก ช่องอีหล่าแหละ ช่องครอบครัวอีหล่านี่แหละครับ นะครับ ช่องแรกเลย แต่ทีนี้ผมก็เลื่อนไป ทีแรกผมก็อ่านอยู่ มันเป็นข้อความนี่แหละนะครับ ผมว่า เฮ้ย พ่อเอกพิมพ์แม่นบ่ ผมก็สงสัยอยู่ ผมก็อ่านนะครับ คือมันบ่แม่นสิ่งหยังที่เสียหาย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วผมก็เลื่อนไปอีก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้า ช่องพี่ดล เลื่อนไปอีก ช่องพ่อยุทธ ฟึส เลื่อนไปอีก ช่องป๋าโก้นะครับ เลื่อนไปอีกครับ ช่องใหญ่บัดเนี่ย ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยบัดที่นี่นะครับ เบิ่งบัดเลื่อนไปอีกบัดนี้ ผมคิดแล้ว ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ข้อความลักษณะนี้เนี่ย คือปรากฏอยู่บนช่อง YouTube ในเครือคำว่าลำเพลิน Official นะครับ ที่มีการไลฟ์สดบ่อยๆ ผมคิดเด้ อันนี้ผมก็ทันได้ถามบอส เพราะว่าลาวเฮ็ดภารกิจอยู่นะครับ หลายๆ สิ่งอย่าง ผมบ่ค่อยได้พิมพ์ไปถามลาวเด้นะครับ บ่แม่นว่าผมไปฮู้จักเบื้องลึกเบื้องหลัง ไม่ใช่นะครับ ผมก็ฮู้จักคือกันกับพี่น้องนี่แหละ นอกจากว่าผมไปเจอเหตุการณ์หรือว่าเห็นนะครับ ผมก็จึงมาเว้า คือกันกับบางเทื่อนะครับ ไปพ้อลาวเนี่ยนะครับ ไปหาบอสจั่งซี้นะครับ ถ้าเห็นเหตุการณ์หยังก็จั่งสิมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าถ้าเรื่องใดที่บ่เห็นผมก็บ่ได้ไปสอบถามเจาะลึกคือนักข่าวเพิ่นที่หาข่าว ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเนาะ เข้าใจว่ามันงานลาวยากนะครับ บอสโจนะฮะ ช่องสาวน้อยปุ๊บ ผมคิดว่า เอ๊ะ ส่วนใหญ่เป็นช่องที่เพิ่นไลฟ์สดนะครับ แล้วบัดทีนี้ผมก็เลยไปเบิ่งช่องแสดงสด เต้ยสะเดิด นั่นก็คือช่องไลฟ์สดแสดงสดนะครับ มีคือกันนะครับ ฉะนั้นเนาะ เอา อันนี้คือความคิดผมเด้ ผมคิดว่าข้อความเนี่ยก็สิเพื่อ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ คร่าวๆ เพื่อแบบว่าส่วนใหญ่นะครับ ตามข้อความเนี่ยก็จะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็คือถ้าเป็นคลิปเนี่ย แล้วข้อความเนี่ย ข้อความใต้คลิปเนี่ย มันก็จะไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ คือมีคนโพสต์ว่าให้ผมเนี่ยนะฮะ มีคนโพสต์ว่าให้ผมเนี่ย โพสต์คราวเดียวลบนะครับ โพสต์คราวเดียวเพิ่นก็ลบไปนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นไลฟ์สดเนี่ย ข้อความเนี่ยมันจะขึ้นรึดๆนะครับ แล้วจะมีนะครับ คนที่มักมาป่วน เห็นบ่ครับ หลังๆนี่ผมบอกว่าพี่น้องครับ เบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งดีๆ สังเกตแล้วว่า ไม่ใช่ FC ของใครใดๆทั้งสิ้นครับ เขาต้องการให้คำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย เกิดความแตกแยก มันสิเริ่มจากสมาชิก โอ้ย บ่แม่น มันจะเริ่มจาก FC นะครับ ผมเบิ่งแล้วนะครับ จะเริ่มจาก FC พยายามทำให้ FC เนี่ยทะเลาะกันนะครับ พยายามแบ่ง FC ออกเป็นคนนั้นคนนี้ พยายามแบ่งคำว่า FC คนนั้นคนนี้ เอ้ย น้อง คือนะครับ พยายามไปคิดแทนคนอื่น พยายามไป คือพิมพ์ข้อความพยายามแบบว่า คนเงียบๆอ่ะ แล้วตัวเองโผล่ขึ้นมา ในไลฟ์สด พี่น้องไปสังเกตเบิ่ง คือบ่มีไผเว้า แต่ว่าเจ้าของเว้าขึ้นมาจั่งซี้ เพิ่นขึ้นไลฟ์ปุ๊บ ยังไม่ได้พูดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แล้วคุณเอาจากไหนไม่รู้มาพูด มันก็เหมือนอยู่ดีๆ เขากำลังพูดเรื่องช้างกำลังเดินอยู่ในป่า เจ้าของโผล่โว้ขึ้นมานะครับ เว้าเรื่องตึกแหจั่งซี้แหม แบบเนี้ยก็คือแบบเจตนาเนี่ยไม่ได้มารับชมไลฟ์เรื่องนั้นๆเลยนะครับ คือจั่งอีหล่าแต่งหน้าจั่งซี้ รู้จักไปเว้าเรื่องหยัง เอาเรื่องอื่นที่มาเว้าให้ FC เนี่ยผิดกันบัดนี้ เถียงกัน ข้อยจั่งซั้นข้อยจั่งซี้ บัดทีนี้ คิดแทน ทั้งๆ ที่ตัวศิลปินเองใครก็ตาม ใดๆ ก็ตาม ตัวศิลปินเองที่อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียว เขาบ่ทันได้เว้าอยู่แม้แต่คำเดียว ยังไม่ได้ยินจากปากแม้แต่คำเดียว คือหลวงพ่อเสือว่า แม่นบ่ครับ ยังไม่ได้ยินจากปากแม้แต่คำเดียว แล้วเอฟซีไปคิดแทนบัดทีนี้ บาดแล้วก็พิมพ์ บ่แม่น บ่น่าสิอันนี้ดอก คือเขาเจ้าอย่าไปตกหลุมเขาเจ้าเด็ดขาดพี่น้องครับ นะฮะ คือถ้าศิลปินที่เฮาชื่นชอบเนี่ย เขาทันได้เว้าเนี่ยนะครับ เฮาเชื่อเขาดีกว่านะครับ เพราะว่าเฮาติดตามเขาเด้ เฮาบ่ได้ติดตามเอฟซีไง เฮาบ่ได้ติดตามผู้เพิ่นที่มาเว้าแหม เฮาติดตามเขา เฮาก็ฟังเขาเนาะ คือกันกับถ้าบอสโจบ่เว้านะครับ ผมก็บ่ได้ว่าจั่งใด ถ้าบอสโจเว้า ผมก็เชื่อบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งเว้า ผมก็เชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกเว้า ผมก็เชื่อพ่อเอกเว้า แม่น้อยเว้า ผมก็เชื่อแม่น้อยเว้า ผู้ใดก็ซ่าง ถ้าเพิ่นเว้าออกมาจากปากแล้วเฮาเห็นกับตา ได้ยินกับหูที่เพิ่นเว้าเนี่ย ผมเชื่ออันนั้นเด้ เขาลองไปเรียนกฎหมาย เขาจะบอกว่าประจักษ์พยานกับพยานบอกเล่า หมู่เจ้าสิเชื่ออันใด แล้วก็เชื่อประจักษ์พยานแหละเนาะ พยานผู้เห็นเหตุการณ์ มันก็เหมือนเราเนี่ย เราเห็นเหตุการณ์ว่าเขาพูด เพิ่นเว้าว่าเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็ต้องเชื่อเพิ่นนะครับ เพราะว่านั่นคือตัวเพิ่น แล้วข้อความเหล่านี้ครับพี่น้อง ผมสิอ่านให้ฟังคร่าวๆ เนาะ พี่น้องก็สิเห็น แต่ว่าบางคนก็สิบ่เห็น เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ มันจะอยู่ในโพสต์ชุมชน ผมจะอ่านของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย อันดับแรก ในโพสต์ชุมชนพี่น้องต้องเลื่อนลงไปเบิ่งนะครับ เมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เห็นไหม ข้อความ แจ้ง FC ทุกๆ ท่านนะครับ ช่องเรามีทีมงานแอดมินแต่งตั้งวงเล็บนะครับ เฉพาะเมื่อมีการไลฟ์สดเท่านั้น คือเฉพาะมีการไลฟ์สดเท่านั้นนะครับ เราจะคอยตรวจสอบคอมเมนต์สุ่มเสี่ยง คอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสม เช่น พูดจาล่วงเกินนะ หยาบคาย ล่อแหลม และพูดจาพาดพิงให้ร้ายผู้อื่น แหม ไม่ว่าจะพูดเล่นหรือพูดจริง เราจะขอลบออก แต่จะไม่ได้บล็อกช่องของท่านนั้นๆ แต่อย่างใด เขาไม่มีสิทธิ์ใดๆ ในการบล็อกใคร ส่วนมาตรฐานการลบคอมเมนต์จะตักเตือนก่อน และครั้งที่สอง ถึงจะลบเม้นต์ครับผม อันนี้คือช่องใหญ่เด้อพี่น้อง ถ้าช่องท่านใดมีการร้องเรียนมา ย้ำนะครับ ถ้าช่องท่านใดมีการร้องเรียนมาให้แจ้งเรามาได้ ถ้าไม่ถูกต้องเราจะแก้ไขให้ และเราได้แคปคอมเมนต์ไว้แล้วก่อนลบ เพื่อเป็นหลักฐานไว้แล้ว เพื่อความสงบ ไม่กระทบผู้อื่น ถ้าท่านใดคอมเมนต์เป็นอย่างดี ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับผม นี่คือช่องใหญ่นะครับ มาที่นี่ฟึบ มาเบิ่งข้อความข่าวๆ จากทางช่องไลฟ์สดนะครับ ช่องไลฟ์สดนะครับ ช่องไว้ปล่อยเพลงบ่มีเด้ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเน้นๆ ในทางที่ช่องที่เพิ่นมีการไลฟ์สดหลายๆ นะครับ เนี่ย เห็นไหม เอส เสียงเหมือนกัน เฉพาะมีการไลฟ์สดเหมือนกัน ฟึบ บัดที่นี่ไปช่องพระเอก ช่องพระเอกเนาะ ช่องอีหล่าครับ ช่องครอบครัวอีหล่า เออ นี่มันคือบ่ขึ้นวะ ผมงงพี่น้อง ส่วนใหญ่มันสิดันขึ้นไปถึงเทิงเด้ เออ เดี๋ยวเด้อ มาแล้วนะครับ ถ้าเพิ่นเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นี่ช่องมันสิถืก ช่องมันจะโดนตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบสักครู่หนึ่ง แต่ระยะเวลาเนี่ยผมไม่แน่ใจ เหมือนกันครับ นี่ครับ เฉพาะมีการไลฟ์สดเหมือนกัน คือกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน มาตรฐานเดียวกัน นะครับ นี่แหละครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นว่า เอ๊ะ ทำไมนะครับ หลายช่องถึงมีข้อความนี้บนแถบชุมชน แล้วบางช่องทำไมไม่มีนะครับ ผมมองว่า อันนี้คือผมมองเด้ ผมมองว่าน่าสิเป็นช่องที่เพิ่นมีการไลฟ์สดดูๆ นะครับ เนาะ แล้วที่นี่มันก็มีข้อความดังที่ผมได้เว้าไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ เป็นข้อความที่ไม่ได้เอามาพูดอะ เอามาเฮ็ดให้เถียงกันนี่ ผู้เฮ็ดให้คนเบิ่งนี่ เอาไปเอามาเนี่ย คลิปมีไว้ถ้าเบิ่งแม่นบ่ครับ เสียงมีไว้ถ้าฟัง จนบ่ได้เบิ่งฮอดภาพในคลิป จนบ่ได้ฟังฮอดเสียง คาแต่อ่านคอมเมนต์ จนไม่รู้ว่าอะไรในไลฟ์สดน่ะมีอะไรบ้าง อีหลีครับ ก็นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าทำไมถึงอันนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นช่องที่เพิ่นเล่นไลฟ์สดนะครับ แล้วก็เพิ่นสิอยากให้เป็นเพื่อความเรียบร้อย และไม่ทำให้บุคคลอื่นเสียหายนะครับ ช่องผมนะครับ มานี่ ช่องผมเนี่ย ข้อความนี้ผมโพสต์ไปเป็นปีเลยนะครับ ในลักษณะเดียวกันนะครับ ในลักษณะเดียวกัน หม่องคำอธิบายช่องนะครับ ผมสิบอกว่ากรุณาใช้วาจาที่สุภาพและให้เกียรติบุคคลอื่นในการแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมพิมพ์ไว้ตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ พิมพ์ไว้หัวเลย นะครับ นี่แหละครับพี่น้องกะเบิ่งแยงกัน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นการดีนะครับ ก็น่าสิเป็นการดี เพราะว่าจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันคนที่คิดไม่ดีหรือหวังไม่ดีเนี่ยนะ มาปั่นป่วนนะครับ โอเค พี่น้องครับ สุดท้ายนี่ฝากงานของบอสโจ พ่อโจไว้นำแหน่ <laughs> วันที่ 2 ครับ ฮักน้องสองเมาครับ เอ้ย ฮักน้อง <coughs> โอ้ย ปวดงอนต่อนะครับ ฮักน้องได้สองเมา ผลงานเพลงของพ่อโจ ปล่อยวันที่ 2 พี่น้องครับ 9 โมงแล้วกะ 6 โมงแลงนี่ครับ 18 นาฬิกานะครับ สิมีทีเซอร์นะครับ จากทางทีที แอปทีทีนะครับ ให้พี่น้องได้ไปเบิ่งได้ไปเล่นเสียงกันนะครับ ถ้าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ อีก 5 มื้อนะครับ แล้วก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสู่ผู้สู่คนนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยคลิปอีหล่า คลิปความเคลื่อนไหวต่างๆ เดี๋ยวจะลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ มื้อนี้บ่น่าสิมีหยังเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปจากทางช่องเพิ่นนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม